สวัสดีเหล่าแฟนบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ด้วยการ แอด เจ ดี ยี่สิบห้า คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆ คุณภาพดีๆในทุกๆวัน วันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกดูเลือกเชียร์นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรายการบอลถ้วย ผมเองก็ยังคงคัดสรรมาให้กันเหมือนเดิม สาม คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลย ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ก็ต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลย เป็นศึกฟุตบอลคาราบาวคัพฟูแล่มพบเจอกับบริสตอลซิตี้บอลพรีเมียร์ลีกเจอบอลแชมเปี้ยนชิพคู่นี้ครับเจอกันครั้งล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เป็นฟูแล่มกดไปถึง หก ประตูต่อ สอง เลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้เจอกันมา สาม ปีแล้ว วัดฟอร์มจากสถิติการเล่นของทั้งคู่ล่าสุดนะครับมองว่าใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่ และวันนี้ครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดแบนสำหรับคู่นี้ครับวัดฟอร์มเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเรามองเรื่องคุณภาพของลีก เรื่องความได้เปรียบนะครับศักยภาพของทีมตัวนักเตะในทุกตำแหน่งยังไงฟูแล่มก็ดูดีกว่า แต่ประเด็นคือว่ากระแสที่มาในวันนี้ครับมาแรงจริง แต่ก็ค่อนข้างดูแข็งดูนิ่งไปหน่อย ไม่ค่อยสวยในสายตาผมสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหน้าช่องผมไม่ต้องคิดมากให้เลือกมองทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ได้เลยครับ แม้ดู drop กว่าเรื่องคุณภาพลีก แต่ด้วยฟอร์มแบบนี้ครับผมมองว่าบอลมีทรง สู้ได้สู้ไหว เต็มที่ถ้าเกิดจะแพ้แพ้ไม่เกิน หนึ่ง ประตู เลือกบริสตอลซิตี้นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเรายังอยู่กันที่คาราบาวคัพเหมือนเดิม เอเวอร์ตันพบเจอกับทางด้านของเมนฟิลด์ทาวน์คู่นี้ครับไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเหมือนกันบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเจอบอลลีกวันสำหรับคู่นี้ครับเทียบฟอร์มจากสถิติการเล่นที่ผ่านมาของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นเมนฟิลด์นะครับที่ค่อนข้างจะดูดีกว่า เก็บชัยชนะได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างแพ้ยากเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยผลงานยังดูกระท่อนกระแท่นนะครับแต่ก็ชนะแล้วในเกมลีกนัดที่แล้วด้วยการชนะทางด้านของไบรตันไป สอง ประตูต่อศูนย์สำหรับคู่นี้ครับผมไม่ค่อยคิดมากสักเท่าไหร่เนาะด้วยกระแสการมาคุณภาพของลีกศักยภาพของตัวนักเตะวันนี้ครับให้เลือกมองเอเวอร์ตันอุ่นใจที่สุด แม้จะดู drop กว่าเรื่องฟอร์มก็จริงนะครับแต่คุณภาพก็ยังต่างชั้นกันเยอะ ผมเชื่อว่าทางด้านของเมนฟิลด์ไม่น่าสู้ไหวรอชมได้เลยครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่สองนะครับคลับบรูชพบเจอกับทางด้านของกลาสโกว์เรนเจอร์ต้องบอกว่าในนัดแรกเนี่ยคลับบรูชไปตบถึงในบ้านมาแล้ว สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าวัดฟอร์มกันณเวลานี้ครับคลับบรูชก็ดูดีกว่าชัดเจน โดยเฉพาะการเล่นเกมในบ้านดุดันสุดๆ ต่างจากทางด้านของเรนเจอร์นะครับที่มีผลงานกระท่อนกระแท่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกมเยือนก็ยังดูแบบทรงๆอยู่ เพราะฉะนั้นครับผมว่าไม่ต้องคิดมากบอลนัดสุดท้ายนะครับผมผมมองว่าคลับบรูชวันนี้จะต่อตะปูฝาโลงครับยังไงก็สบายใจอยู่ละชนะแน่ๆไปลุ้นคำที่สองได้เลย อย่าลืมนะครับคลับบรูชสามคู่ที่ผมคัดสรรมาให้นะครับมีทางด้านของบริสตอลซิตี้เอเวอร์ตันคลับบรูชถ้าเกิด สาม ทีมนี้ยังไม่มากพอ แอท เจ ดี ยี่สิบห้า เข้ามาได้เลยครับ คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆ มากกว่าหน้าช่องในทุกๆวัน ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วย แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ